กลับมาแล้วนะครับ ไม่ได้ไลฟ์ไป 3-4 วัน แต่ว่าทำไมผมมันต้องเป็นจะงอยอย่างนี้ด้วยวะ เอาขึ้นไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวคนแม่งมาด่าอีกแอคอีกเก๊กอีก ขึ้นได้แล้ว โอ้นะครับ ไม่คุ้มเลย เป็นชัยชนะที่ไม่คุ้มเลย ฟอร์มก็ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็สูญเสียฟาบินโญ่ด้วย น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ คือไอชนะฟอร์มไม่ดีไม่เท่าไหร่หรอก เพราะว่าวันนี้ drop ตัวจริงเยอะนะครับ แต่การสูญเสียฟาบินโญ่นี่แหละ กองหลังลิเวอร์พูลแทบไม่เหลือแล้วนะครับ ต้องใช้นาธาเนียลฟิลิปแล้วเดี๋ยวเราต้องตามอาการกันต่อไปว่าเป็นยังไงครับฟาบินโญ่แต่ดูแล้ว ดูจากสภาพอาการเจ็บแบบนั้นแล้วน่าจะ พอสมควรนะครับ เกมหน้าอาจจะไม่ทันหรือถึงทันก็อาจ จะต้องเข็นลงมาเล่นนะครับ ซึ่งผมยังไม่ได้เช็คตารางนะว่าเกมหน้าเจอใครนะ ลองคอมเมนต์บอกกันทีนะครับ ว่าเกมหน้าเจอใครนะครับ ลิเวอร์พูลจะได้ประเมินกันได้ว่า การที่กองหลังจะน่าจะต้องเป็นนาธาเนียลฟิลิปกับโจโกเมสแล้วจะเป็นยังไงนะครับ โอ้ยนะครับ หนักใจหนักใจ หนักใจจริงๆ เดี๋ยวผมขอ เปิดดูคอมเมนต์ใน YouTube ก่อนนะครับ คอมผมมันช้ามากแล้ว จะได้ อ่านคอมเมนต์ทุกคนได้นะครับ เจอเวสต์แฮมใช่ไหมโอ้โห แล้วเดี๋ยวเจอลูกบอมของเวสต์แฮมด้วยนะครับ ไม่มี ฟาบินโญ่เหลือโกเมสตัวเดียวไม่รู้จะยังไงนะ แต่โกเมสวันนี้ก็ใช้ได้นะ ถึงจะมีพลาด หลังๆบ้างนะครับ ถึงจะมีพลาดหลังๆ แต่จริงๆลิเวอร์พูลวันนี้ ส่วนหนึ่งที่เราเห็นได้ชัดนะ คือตัวสำรองยังคุณภาพห่างจากตัวจริงมากเลยนะครับ คือ เอาจริงๆชากิลี่อ่ะ นอกจากลูกจ่ายตัดมาให้อาโนเปิดเข้าไปแล้วก็โจต้าชาร์จอ่ะ ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับสำหรับผมไม่ประทับใจชากิลี่มินามิโนะก็ ไม่ไหวเลยนะครับ ยังไม่เข้ากับเพื่อนเลย โอเค อาจจะมาติดกลับมาแล้วไม่รู้ว่าจะสมบูรณ์ขนาดไหนด้วยนะครับ โอเค อาจจะพอปรับระบบเป็น 4-2-3-1 ด้วยนะ แต่วันนี้ผมรู้สึกว่า 4-2-3-1 ของลิเวอร์พูลไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะนะครับ ยังดูแบบ แปลกๆอ่ะนะครับ แปลกๆ แล้วก็ สำหรับผมอ่ะที่เคยดู 4-2-3-1 ตอนคลอปคุมดอร์ทมุนด์มานี่มันคนละเรื่องเลยนะครับ คนละเรื่องเดียวกันเลย ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเพราะอะไรนะครับ แต่ก็ ถือว่าโอเคนะว่า วันนี้ลิเวอร์พูลเล่นไม่ดีแต่ยังประคองได้นะครับ แล้วจริงๆมีโอกาสจะเสียประตูจังๆด้วยตอนท้ายเกม 2 ครั้งเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันนะครับ ครั้งหนึ่งคือที่เขาหม่งโล่งๆใช่ไหมแต่คือมิดทิลแลนด์ก็หม่งแบบทุเรศมากอ่ะ ใครเห็นบ้างลูกนั้นอ่ะที่ปล่อยเขาหม่งโล่งๆเลยอ่ะแล้วเขาหม่งแบบทุเรศจริงๆไม่ได้ลุ้นเลยนะครับ ไก่ลูกหนึ่งคือโจโกเมสอยู่ดีเจอกระชากมาแล้วเขาชิปยิงไปชนเสาอะลูกนั้นหน้าหายมา2ลูกนั้นน่ะ หน้าหายมากๆเลยนะครับยังดีวันนี้ผมถือว่าลิเวอร์พูลโชคดีนะ เกมรุกตื้อๆตันๆนะครับแต่ยังโอเคได้นะครับแล้วก็มาได้จุดโทษตอนนั้นจริงๆควรจะชนะ 1-0 ด้วยนะครับ จุดโทษก็ สำหรับผมไม่ค่อยจะแจ้งเท่าไหร่นะแต่ก็ถือว่าโอเคที่ ยังพอเอาชนะได้นะครับ ชากิรี่ก็ไม่เข้าตาผมนะชากิรี่นอกจากลูก cut back ลูกนั้นน่ะก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับโดยรวมยังไม่ค่อยดีอ่ะสำหรับผมอ่ะแล้วคือเจอทีมอย่างมิดทิลแลนด์ที่เจออตาลันตาถล่มมา 4-0 น่ะ มันควรจะแบบ วันนี้ลิเวอร์พูลไม่ควรจะเจองานหนักขนาดนี้ต่อให้ส่งตัวสำรองมาก็เหอะนะครับ ใช่ไหมรู้สึกเหมือนกันไหมว่าลิเวอร์พูลไม่ควรจะเจองานหนักขนาดนี้ถึงจะเป็นตัวสำรองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู 11 ตัวจริงกันก่อนนะครับลิเวอร์พูลนะครับประตูเนี่ยโชคดีได้อาริสันเบเกอร์นะครับ กลับมาแล้วนะครับ ก็ถ้าเป็นอาเดียนก็คงมีเสียวผมว่ามีอาเดียนนี่มีเสียวเผลอๆมีออกมาตัดบอลพลาด จ่ายพลาดอะไรงงๆอีก นะครับ แต่ว่าวันนี้ถ้าอลิสันกลับมาก็โอเคนะครับดูไว้ใจได้มากขึ้นนะครับ ส่วนกองหลังก็มีอเล็กซานเดอร์อาร์โนซึ่งฟอร์มตกไปเยอะนะครับเกมนี้นะครับคือไม่เอาลูก assist นะเอาโดยรวมถือว่า drop ลงไปเยอะเหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นแอนดรูโรเบอร์สันเซนเตอร์เป็นฟาบินโยกับโจโกเมสนะครับ กองกลางวันนี้ใช้เจมิลเนอร์ยืนคู่กับจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับแล้วก็ตัวรุก3ตัวเป็น เดียโก้โจต้านะครับเซอร์ดันชากิลี่แล้วก็ทาคุมิมินามิโนะครับหน้าเป้าเป็นดีวอกโอริกีนะครับส่วนมิดฟิลด์แลนด์ 4-2-3-1 ครับประตูมิเคลเอนเดอร์สันครับ กองหลังเป็นอเล็กซานเดอร์โชตนะเอริกเซเวเชนโกปาลินโยแบ็กซ้ายนะครับแล้วก็โจแอนเดอร์สันแบ็กขวานะครับ แล้วก็ กลาง ที่เหลือก็เป็น เปียเน่ซิสโตนะครับตัวนี้ตัวทีเด็ดอดีตเทพ FM นะครับเยนคายุสเต้นะครับชอลลี่คาบานะครับแฟรงก์ออเยนกามาบิลแล้วก็อันเดรสเดเยอร์นะครับ คือเกมเนี้ยผมรู้สึกว่า 4-2-3-1 ของลิเวอร์พูลนี่มีปัญหาอยู่นะเกมที่แล้วอ่ะคือต้องบอกกันพอ ผมหยุดเบรกไปคือมันเหนื่อยมากนะครับการดูบอลรัวๆ week ละ 6-7 คู่นะครับ 8-9 คู่ทุกวัน นะครับแล้วก็ ต้องมาผมก็เบรกไปนะเกมที่แล้วผมไม่ได้ดูนะผมไม่รู้นะว่า 4-2-3-1 เกมที่แล้วมันตื้อ มันตันแบบเกมนี้หรือเปล่านะครับแต่ว่า นะใครแต่เท่าที่ดูคอมเมนต์ในเน็ตเขาก็ว่าเกมที่แล้วลิเวอร์พูลก็เล่นไม่ค่อยดีนะครับเล่นไม่ค่อยดี 4-2-3-1 ใช่ไหมคือ วันนี้พอมันเป็น 4-2-3-1 อ่ะผมไม่รู้นะว่าคล็อปพยายามจะปรับระบบไม่ให้คู่แข่งจับทางได้หรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆอ่ะเจอร์เก้นคล็อปเคยเล่น 4-2-3-1 มาซึ่งเป็นแผนน่าจะเป็นแผนถนัดเขาด้วย นะครับ ตั้งแต่สมัยคุมดอร์ทมุนด์พาเป็นแชมป์บุนเดสลีกามา2สมัยเข้าชิงแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม พอวันนี้เป็น 4-2-3-1 แล้วกลางเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันกับเจมส์มิลเนอร์ผม ผมรู้สึกว่ามันต่ำกว่ามาตรฐานชัดเจนนะครับ แล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปจาก 4-3-3 4-2-3-1 เราจะสังเกตเกม pressing ของลิเวอร์พูลหายไปเลย เกม pressing แดนสูงของลิเวอร์พูลซึ่งเป็นเอกลักษณ์มาตลอดหายไปเลยนะครับ หายไปเลยนะครับ หายไปแบบชัดเจนมากอะวันนี้ลิเวอร์พูลไม่ pressing แดนหน้าเลยนะครับ แถมกองกลางก็ตื้อๆนะครับ พอเป็นเจมส์มิลเนอร์จอร์แดนเฮนเดอร์สันหนึ่งด้วยความที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันผมคิดว่าน่าจะไม่สมบูรณ์นะ เพราะผมเห็นหลายนัดแล้วนะที่เฮนเดอร์สันเล่นครึ่งเดียวนะครับ แล้ววันนี้ก็ไม่ได้เล่นแย่ด้วยนะเฮนเดอร์สันนะครับ ก็ยังกลางๆนะครับ ก็โดนเปลี่ยนตัวออกพักครึ่งนะครับ มันทำให้การคุมเกมการอะไรเงี้ยยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่บวกกับเจมส์มิลเนอร์ก็ อายุอานามมากแล้วนะฮะ คือเจมส์มิลเนอร์ตอนนี้คือ วันนี้ก็เล่นใช้ได้ แต่ พอ กลางลิเวอร์พูลไม่ได้ top form อ่ะนะครับ มันทำให้ระบบแปลกๆ บวกกับกองหน้าวันนี้3ตัวหน้านะครับ วันนี้4ตัวหน้าด้วยซ้ำเล่นต่ำกว่ามาตรฐานเวโจต้าจริงๆก็ต่ำกว่ามาตรฐานนะครับ จริงๆควรจะทำได้ดีกว่านี้นะครับ เกมวันนี้10นาทีแรกนี่ผมตกใจเลยดูนะครับ กลายเป็นแบบ คือโอเคลิเวอร์พูลก็ครองเกมบุกเยอะกว่าอยู่แล้วนะครับ ตามมาตรฐานแต่คือ กลายเป็นวันนี้ ทำให้มิดทิลแลนด์มีโอกาสมากเกมแดนกลางมิดทิลแลนด์บี้กับลิเวอร์พูลได้ดีเลยนะครับ แล้วก็มีโอกาส ต่อบอลสู้กับลิเวอร์พูลได้พอสมควรนะครับ ซึ่งมันแปลกประหลาดมากนะ คือมิดทิลแลนด์เนี่ยผมพูดจริงๆหมูเลยนะครับ หมูเลยอ่ะถ้าเทียบกับทีมพรีเมียร์ลีกนี่ เทียบกับทีมล่างๆพรีเมียร์ลีกยังไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ แต่กลายเป็นกลางกลางของมิดทิลแลนด์บี้กับกลางลิเวอร์พูลได้ พอเป็น 4-2-3-1 เนี่ยนะครับ กลางมันหายไปตัวหนึ่งนะครับ มันเพิ่มตัวหน้าไป ตามปกติอ่ะด้วยระบบ 4-2-3-1 อ่ะ เกมรุกมันจะด้วย balance เนี่ยเกมรุกมันก็ต้องดีกว่าเกมรับอยู่แล้วใช่ไหมครับด้วยมาตรฐานแผนอ่ะกลายเป็นว่าเกมนี้รุกก็ตื้อนะครับ แถมกลางปล่อยเขา โจมตีขึ้นมาได้ดีที่เกมรุกมิดทิลแลนด์มันทื่อแบบทื่อจัดๆจริงๆอ่ะนะครับทื่อสัสๆจริงๆนะครับ ไม่งั้นผมว่าอาจจะ เกมนี้อาจจะเสมอหรืออาจจะไม่ได้ชนะด้วยซ้ำนะครับ พอวันนี้กลางวันนี้แล้ว บวกกับ แบ็กสองข้างที่เป็นอาวุธหลักลิเวอร์พูลก็ drop ไปทั้งคู่นะครับแอนดรูโรเบอร์สันยังไม่เท่าไหร่นะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โนวันนี้ลูก cross ที่เป็นทีเด็ดนะ 4-2-3-1 อ่ะข้อดีของมันคือ หากลางหายไปตัวหนึ่งแต่เพิ่ม playmaker ขึ้นมา นึกออกไหมครับเพิ่ม playmaker ขึ้นมานะครับหมายความว่า ในจินตนาการของเจอร์เก้นคล็อปกลาง2ตัวน่าจะเอากลางของมิดทิลแลนด์อยู่นะครับน่าจะเอากลางของมิดทิลแลนด์อยู่นะครับแล้ว พอกลางขึงได้หมดนะครับ มันจะทำให้ playmaker มีอิสระในการทำเกมรุกเจาะทะลุทะลวงได้ใช่ไหมปีกก็มีตัดเข้าในบ้างมีออกข้างบ้างนะครับบวกกับ มิดฟิลด์บวกกับวิงแบ็กสองฟูลแบ็กสองข้างเติมขึ้นมา cross นะครับให้หน้าเป้าโอริกีคอยหม่งทำประตูหรือคอยชาร์จเข้าไปนะครับ แต่วันนี้แผนมันทำไม่ได้อย่างนั้นนะครับสิ่งที่ผมรู้สึกคือวันนี้1กลางตื้อตัน2ฟูลแบ็กเติมไม่ได้นะครับแล้วจอร์แดนเฮนเดอร์สัน วันนี้สำหรับผมเฮนเดอร์สันไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับเฮนเดอร์สันอย่างน้อยมีการเปลี่ยนแกนที่โอเคนะครับมิลเนอร์ก็ใช้ได้นะครับแต่ กลาง2ตัวที่มันควรจะเอาอยู่มันเอาไม่อยู่บวกกับ วันนี้ การเคลื่อนที่ของทาคุมิมินามิโนะแย่จริงๆนะครับ ผมสังเกตนะมินามิโนะนี่ดูมั่วซั่วมากอ่ะนี่คือคุณผ่านมาครึ่งฤดูกาลบวกกับซ้อม pre-season บวกกับลงเล่นต้นฤดูกาลมาแล้วอ่ะคุณยังปรับตัวไม่ได้มินามิโนะจริงๆน่าเป็นห่วงมากเลยนะครับมินามิโนะนี่น่าเป็นห่วงมากเลยนะครับ ว่าถ้าจบฤดูกาลนี้แล้วยังไม่พัฒนาอีกอาจจะ ไม่ได้อยู่ต่อแล้วนะครับอาจจะ drop หรือไม่ก็เป็นสำรองถาวรแบบ เซอร์ดานชากิรี่เขาซื้อมินามิโนะมาอย่างที่ผมถ้าใครย้อนไปดูคลิปตอนที่ผมไลฟ์ตอนเขาซื้อมินามิโนะมานะ คือมินามิโนะเนี่ยเขาซื้อมาเพื่อที่จะลิเวอร์พูลจะมีทางเลือกหลากหลายในการปรับระบบนะไปเล่น 4-2-3-1 อย่างนี้นี่แหละนะครับ แล้วทาคุมิมินามิโนะก่อนจะมาผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นชินจิคากาวะนะครับ เหมือนตอนดอร์ทมุนด์นะครับแต่วันนี้ส่วนหนึ่งเพราะ 1 3 ตัวหน้าเคลื่อนที่ลำบากทำให้กลาง2ตัวจ่ายบอลขึ้นไปลำบากนะครับ บวก2วันนี้พอเป็นเจมส์มิลเนอร์ซึ่ง ไม่เหมือนเดิมแล้วนะครับก็เลยทำให้กลางของลิเวอร์พูลคุมไม่ได้ขนาดนั้นบวกกับเฮนเดอร์สันไม่สมบูรณ์ด้วยนะครับแล้ววันนี้ที่น่าเสียดายที่สุดคืออะไรรู้ไหมคือลิเวอร์พูลอุตส่าห์แบบ พัก3ตัวหน้าแล้วอ่ะเพื่อที่กันเจ็บอ่ะนะครับกลายเป็นตัวเจ็บกลายเป็นฟาบินโยอีกนะครับวันนี้เกมของลิเวอร์พูลอ่ะปกติด้วยระบบ 4-2-3-1 เนี่ย3ตัวหลังกองหน้าเนี่ยเขาจะต้องเด่นมากๆนะครับเขาจะต้องเด่นมากๆกลาง2ตัวจะต้องเอาเกมคุมเกมของฝั่งตรงข้ามอยู่นะครับ แล้ว บอลจะถูกจ่ายไปให้3ตัวหน้าทำเกมเยอะมากนะครับส่วนโอริกีวันนี้ ด้วยระบบอ่ะถามว่าพอคนไปเปรียบเทียบกับเฟอร์มิโน่อ่ะมันเปรียบเทียบกันไม่ได้โอริกีวันนี้ถูกวางเป็นหน้าเป้าคอยชาร์จทำประตูอยู่แล้วใช่ไหมครับ ด้วยระบบ1โอริกีก็เล่นไม่ดีด้วยการเคลื่อนที่ไม่ดีหาตำแหน่งไม่ดีด้วย1นะ2คือพอตัวข้างหลังโอริกีทำได้ไม่ดีมันก็เลยดูเพี้ยนไปหมดเลยนะครับไม่ได้บอกไม่ได้จะแก้ตัวให้โอริกีนะแต่คือ มันมีผลต่อเนื่องมานะครับ1กลางคุมไม่ได้กลางคุมไม่ได้เสร็จปุ๊บใช่ไหมอ่ะ มันเป็นทอดๆเนี้ย เริ่มจาก3ตัวหน้าเลยหาพื้นที่ไม่ดีทำเกมไม่ได้พอทำเกมไม่ได้โดนตัดมาบ่อยกลางก็ต้องตัดบอลกลางก็ต้องมีหน้าที่คอยชะลอเกมคู่ต่อสู้พอชะลอเกมคู่ต่อสู้ไม่ได้เสร็จปุ๊บใช่ไหม ชะลอเกมคู่ต่อสู้ไม่ได้เกมมันก็เลยดูไม่ค่อยเหนือกว่าขนาดนั้นนะครับแล้ว3ตัวหน้าก็ มีโอกาสน้อยนะครับ เวลาเซตเกมขึ้นไปนะครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันวันนี้ทำได้แค่เปลี่ยนแกนไปเปลี่ยนแกนมานะครับจ่ายออกมาพื้นที่ว่างนะครับ แต่ 3 ตัวหน้าไม่สามารถขยับเขยื้อนพื้นที่ให้เขาจ่ายบอลได้ถนัดถน่วงนะครับ จ่ายบอลไปเสร็จปุ๊บก็โดนแย่งกลับมานะครับทำอะไรไม่ถนัดถน่วง เราจะสังเกตเกมครึ่งแรกอะเวลาบอลไปถึงไม่ว่าจะเป็นดิเอโก้โจต้าเป็นเชอร์ดันชากิรี่หรือทาคุมิมินามิโนะนะเจอ 2 เจอ 3 ตลอดนะครับ เจอ 2 เจอ 3 ตลอดนะมันจะต่างกับ ลิเวอร์พูลปกติที่จ่ายไปเจอพื้นที่ว่าง จ่ายไปพื้นที่เจอพื้นที่ว่างทางที่วันนี้ถามว่ามิดทิลแลนด์ถามว่าเล่นใช้ได้ไหมเล่นดีกว่าปกตินะ แต่ด้วยมาตรฐานลิเวอร์พูลมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะครับ การหาพื้นที่ของ ทั้ง 3 ตัวแย่มากเลยนะครับดิเอโก้โจต้ามีโอเคหน่อยนะมีความทะลุทะลวงนิดนึงนะครับ แต่สำหรับผมครึ่งแรกดิเอโก้โจต้าก็ต่ำกว่ามาตรฐานเหมือนกันนะครับ โดยเชอร์อันชากิรี่นี่หนักเลยหายไปเลยครึ่งแรกนะครับ มีสำหรับผมชากิรี่ถ้าไม่ได้ไอ้ลูก cut back ลูกนั้นนะไอ้ลูกไม่ใช่ cut back ที่ลูกจ่ายทะลวงเข้ามาให้อาโนโผล่ขึ้นมา cut back ลูกนั้นนะที่เหลือไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะครับ ไม่มีประโยชน์เลยนะครับ กลายเป็นเฮนเดอร์สันทำทุกอย่างพยายามคุมเกมพยายามทุกอย่างแต่ก็ ด้วยความที่ ตัวหน้า3ตัวมันเคลื่อนที่กันไม่ดีอ่ะมันเลยไม่มีประโยชน์นะครับ จริงๆหนักสุด สำหรับผมชากิรี่นะครับ เป็นปีกที่ไม่ได้แบบ มี Impact อะไรเลยนะครับหนึ่งนะชากิรี่ลองแย่ลองมาคือมินามิโนะนะ playmaker อะไรพลิกบอลแทบไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เลี้ยงไปฝ่าพยายามเลี้ยงฝ่าไปเจอคู่ต่อสู้แย่งตลอด จ่ายบอลก็เสีย ใช่ไหมรู้สึกไหมนะครับ รู้สึกไหมตำแหน่งเนี้ยจริงๆ 4-2-3-1 อ่ะ playmaker ตำแหน่งมันไม่จำเป็นต้องแช่อยู่ตรงนั้นนะ มันต้องมีลงมารับบอลหาพื้นที่ว่าง จ่ายออกปีก จ่ายไปที่กองหน้าเลี้ยงลุยฝ่าขึ้นมานะครับ มัน feel เหมือนอะไรรู้ไหม มัน feel เหมือนแมนยูช่วงใช้เจสซี่ลินการ์ดเป็น playmaker ก่อนจะได้บรูโน่อะ feel เดียวกันเลยวันนี้รู้สึกไหมแฟนลิเวอร์พูลที่ดูแมนยูบ่อยๆ รู้สึกไหมครับ ว่ามัน feel เดียวกับตอนที่ เป็นเจสซี่ลินการ์ดเล่นเลยนะครับ มันตื้อตันไปหมดนะครับ มันตื้อตันไปหมดนะครับ แล้วยิ่ง ปกติถ้าเกมตื้อตันแบบนี้นะครับ ปกติสิ่งที่จะมาทดแทนได้คืออะไรรู้ไหมคือฟูลแบ็กถ้าเติมขึ้นมาและ cross ดีนะ ยังมีโอกาสทำประตูสูงนะครับ แต่วันนี้ลูก cross ของอเล็กซานเดอร์อาร์โนหายไปเลยนะครับ ผมก่อนจะมาพูดเนี่ยนะ ผมดูไปประมาณ 60นาทีผมยังคิดอาร์โนตอนนี้เหลืออย่างเดียวคืออะไรรู้ไหม คือแบบ การแบบ วางบอลเปลี่ยนแกนที่ยังดีอยู่นะครับ แต่พอครึ่งหลังก็มีวางบอลเปลี่ยนแกนเสียตั้งหลายลูกเหมือนกันนะคือผมแต่ผมก็เข้าใจแหละว่าเพราะอะไรนะ เพราะอาโนมันเล่นต่อเนื่องมานะครับ มันเล่นต่อเนื่องมา ยาวๆมาต่อตลอดนะครับ ไม่เจ็บไม่แบนไม่ได้พักเลยนะครับ ยาวมาตลอดเลยยิ่งลิเวอร์พูลเติมแบ็กซ้ายใช่ไหมมีซิมิคัสนะอย่างน้อยมีสำรองแบ็กซ้ายแล้วแบ็กขวาไม่มีสำรองจะเอาเจมิลเนอร์มาเล่นแบ็กขวามันก็ไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะประคองได้ แต่คือ แต่คือแบบ มันก็ แต่คือมันไม่มันการทำเกมรุกอ่ะมันทำให้ balance เสียพูดผิดนะไม่ใช่นาธาเนียลฟิลิปไลอันวิลเลียมนะแล้วงงนะครับคือทำไมบีอินมันไม่พากย์ไทยนะครับพอไม่พากย์ไทยปุ๊บผมก็เลยงงตัวไปหมดเลยนะครับคราวที่แล้วก็จำผิดระหว่างตัวเซเบ้กับวันบิซาก้าใช่ไหม พอมันเป็นแบบนี้นะครับมันทำให้ ระบบมันตันไปหมดนะครับ 4-2-3-1 สมัยดอร์ทมุนด์นะผมจะบอกให้นะครับ สมัยดอร์ทมุนด์นะ 4-2-3-1 เนี่ยจุดเด่นเลยของ 4-2-3-1 ของลิเวอร์พูลดอร์ทมุนด์เนี่ยหนึ่งคือนะครับชินจิคากาวะจะเติมเกมเชื่อมกับเพื่อนได้ดีตลอดและก็จะมีทีเด็ดคือทำชิ่งกับเพื่อนจ่ายบอลก็ดีนะครับจ่ายบอลออกซ้ายออกขวาดีทำชิ่งกับเพื่อนแล้ว ทะลุทะลวงเข้าไปได้ตอนดอร์ทมุนด์ 4-2-3-1 ของเขาผมจะเปรียบเทียบให้ฟังนะเพราะว่าเกมมันไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ โยงเราจะย้อนอดีตดอร์ทมุนด์ 4-2-3-1 กับลิเวอร์พูลเกมนี้นะครับสลับไปสลับมานะเพราะว่า เจอร์เก้นคล็อปพยายามจะ เอาระบบดอร์ทมุนด์ตอนนั้นมาใช้กับลิเวอร์พูลแต่แค่มันยังเซตไม่ได้นะครับระบบตอนนั้นอ่ะ 4-2 ของดอร์ทมุนด์เนี่ยคือ ทุกคน ช่วยกัน press หมดนะครับตั้งแต่หน้ามีเลวันดอฟสกี้ตัวเดียวที่ไม่ต้อง press นะครับรออย่างเดียวนะครับแถมการรอของเลวันดอฟสกี้ก็จะมีการเคลื่อนที่ซ้ายขวาหาบอลด้วยซึ่งวันนี้โอริกีพยายามทำแต่เคลื่อนที่ได้ห่วยแตกเหมือนกันเราสังเกตโอริกีเคลื่อนที่มาเนี่ยแม่งแบบ ไม่เคยอยู่ที่จุดที่เพื่อนจ่ายบอลได้เปรียบเลยรู้สึกไหม ครับ แถมความสามารถเฉพาะตัวเวลาได้บอลจะพลิกบอลจะอะไรก็ไม่เคยผ่านเลยนะครับจะพิงบอลจะพักบอลก็ทำไม่ได้นะครับเป็นกองหน้าเป้าที่ผมรู้สึกว่าแบบ ไม่สามารถเล่นแบบนี้ได้นะครับ ถ้ายังไม่ปรับปรุงนะ ถ้ายังไม่ปรับปรุงนะไม่สามารถเล่นแบบนี้ได้ถ้ายังไม่ปรับปรุงนะครับบวกกับทาคุมิมินามิโนะก็การทำชิ่งกับเพื่อนอ่ะมันก็ยังไม่ค่อยดีนะครับดอร์ทมุนด์อ่ะตอนนั้นชินจิคาวะทำประตูได้เยอะมากเพราะอะไรเขาทำชิ่งกับเพื่อนนะครับบวกกับมิดฟิลด์ตัวกลาง2ตัวมีสเวนเบนเดอร์เป็นตัวรับใช่ไหมคอยเก็บกวาดนะครับวันนี้คือเจมส์มิลเนอร์นะครับแล้วจอร์แดนเฮนเดอร์สันคือตำแหน่งตรงนั้นอ่ะคืออิลเคกุนโดกันนะครับที่จ่ายบอลทะลวงขึ้นหน้าได้ดีมากๆนะครับซึ่งเฮนเดอร์สันวันนี้ก็ไม่ค่อยจ่ายบอลทะลวงขึ้นหน้านะครับคือจ่ายขึ้นหน้าแหละแต่ไม่ได้จ่ายแบบเพื่อนได้เปรียบขนาดนั้นอ่ะกุนโดกันช่วงนั้นฟอร์มดีมากจนแมนซิตี้ซื้อไปนะครับทักษะการจ่ายบอลทะลวงขึ้นหน้ายิงไกลแล้วพวกนี้ดีมากๆนะครับพอมันทำไม่ได้อะพอเปรียบเทียบกับลิเวอร์พูลวันนี้เจมส์มิลเนอร์โอเคพอเก็บกวาดได้บ้างนะครับแต่ก็ยังไม่เนียนตานะครับหนึ่งด้วยอายุอานามด้วยสภาพร่างกายที่ drop ลงไปแล้วถึงจะยังฟิตอยู่ก็เหอะนะครับแต่มันก็ไม่เหมือนมิลเนอร์สมัยก่อนเทคนิคมิลเนอร์นี่หายไปเยอะมากนะครับ หายไปเยอะมากๆจริงๆนะครับคือมิลเนอร์สมัยอยู่ลีดสมัยอยู่นิวคาสเซิลแอสตันวิลล่าเนี่ยเล่นเป็นปีกด้วยซ้ำเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกด้วยซ้ำทักษะการจ่ายบอลนี่คมมาก cross บอลคมมากนะครับ cross บอลนี่โคตรคมปั่นฟรีคิกปื๊ดเลยนะครับแต่มิลเนอร์ตอนนี้เหลือแค่ยังไงครับ ความฟิตอย่างเดียว แล้วก็จ่ายบอลง่ายๆนะครับ แต่ไม่สามารถที่จะทะลุทะลวงได้เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ก็ถูกจับไปเล่นตัวรับ ซึ่งอย่างที่บอกก็เวลาบี้หลาย ๆ จังหวะที่บี้นัวเนียกับมิดทิลแลนด์ก็เสียบอลบ่อยเหมือนกันครับ จอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ ข้อดีของเฮนเดอร์สันคือการวางบอลยาวใช่ไหมการจ่ายบอลในพื้นที่ว่างนะครับ การจ่ายบอล เปลี่ยนแกนซึ่งแม่นยำนะครับ แต่การจ่ายทะลุทะลวงขึ้นไปข้างหน้านะครับ ยังไม่ค่อยโอเคหนึ่งด้วยสภาพร่างกายเขายังไม่สมบูรณ์ด้วยบวกกับ2ทาคุมิมินามิโนะไม่ได้เคลื่อนที่ให้เพื่อนจ่ายได้เปรียบมากนะครับ วันนี้ผมรู้สึก มินามิโนะเนี่ย key หลักในการเล่น 4-2-3-1 เนี่ยทำไม่ได้อะนะครับ ซึ่งเจอร์เกนคล็อปเขาก็อุตส่าห์ให้เวลาถึง 60 นาทีนะ คือดูรู้เลยว่าแบบ ตั้งใจจะเปลี่ยน 60 อ่ะคือกูลองดูกับมึงอ่ะว่า 60 นาทีมึงจะทำได้ไหมนะครับจะดีขึ้นไหมพอมันไม่ดีขึ้นก็ต้องเปลี่ยนใช่ไหมครับ ชัดเจนนะครับว่ามินามิโนะยัง ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับพอมันเป็นแบบนี้แล้วบวกกับดอร์ทมุนด์ตอนนั้นวิงแบ็กฟูลแบ็กนะครับเติมดีมากลูคัสพิเชคทางขวาใช่ไหมมาเซลสเมลเซอร์ทางซ้ายนะครับบางทีสลับเควินกอสคอยนี่โอ้โหเติมเปิดกันมันเลย cross กันมันเลยทำชิ่ง cut back กันมันนะอย่างที่เราเห็นที่อาร์โนทำแล้วทำให้ได้ประตูนะซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นแบบนี้แล้วมันควรจะทำได้แบบนี้ทั้งเกมด้วยนะครับแต่วันนี้ครึ่งแรกหายไปเลยครึ่งหลังมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับพอครึ่งหลังผมแปลกใจมากนะที่ทำไมเขาถึงเลือกส่งไวนาดุมลงมาแทนเฮนเดอร์สันแทนที่จะเป็นมิลเนอร์ทั้งที่เฮนเดอร์สันเล่นดีนะครับก็คงเป็นที่สภาพร่างกายจริงๆนะครับแล้วครึ่งหลังเอาไวนาดุมลงมาเป็นตัวเชื่อมบอลรับบอลจากแดนหลังเชื่อมกับกลางกับหน้านะครับแล้ว มิลเนอร์เป็นตัวเก็บกวาดบอลเหมือนเดิมนะครับซึ่งก็ดีขึ้นพอสมควรนะครับไวนาดุมวันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับแล้ว พอ จังหวะที่อาร์โนเติมขึ้นมาแล้วได้ประตูลูกเนี้ยนะครับเป็นลูกทีเด็ดลิเวอร์พูลเลยผมเห็นมาหลายเกมแล้วคือไม่ว่าจะเป็นเฟอร์มิโนไม่ว่าจะเป็นซาร่าไม่ว่าจะเป็นอาร์โนทำแบบนี้เหมือนกันหมดนะครับคือได้บอลจากพื้นที่ว่างกลับมาลากจี้เข้าไปคู่ต่อสู้ใช่ไหมแล้วฝากบอลคืนหลังมานะครับทำให้ตัวที่ประกบเขาเนี่ยไปพะวงข้างหลังนะ ไปพะวงอีกตัวหนึ่งมันจะชะงักนิดนึงมันจะ เอี้ยวไปนิดนึงแล้วอีกตัวหนึ่งจ่ายตัดเข้ามาหลุดทันทีนะครับหลายครั้งมากอย่างน้อยลิเวอร์พูลวันนี้ formation การเข้าทำมันก็ยังหลงเหลือความเป็นลิเวอร์พูลอยู่นะครับพอหลุดเข้าไปปุ๊บอาร์โนปาดเข้ามาดีโก้โจต้าชาร์จเข้าไปเรียบร้อยเลยนะครับวันนี้ใน3ตัวหลังกองหน้าผมรู้สึกว่าดีโก้โจต้าเนี่ยทำได้ดีที่สุดเลยนะครับแต่ก็ยังต่ำมาตรฐานนะครับ แล้วพอตอนหลังเนี่ยเปลี่ยนเอาซาร่าลงมาใช่ไหมเปลี่ยนเอาซาร่าลงมาเปลี่ยนเอามาเน่ลงมาสิ่งที่มัน สิ่งที่เวลาเราเปรียบเทียบอะสามตัวหลังกองหน้าของลิเวอร์พูลพอไปเปรียบเทียบกับพวกซาร่ามาเน่มันเห็นได้ชัดนะครับคือปกติถ้าเกมตันๆแบบนี้ข้อดีหนึ่งคือมาเน่เขาเคลื่อนที่ได้ดีหาพื้นที่ว่างได้นะครับ ข้อดีข้อที่2คือมาเน่เนี่ยเวลาเจอประกบติดเงี้ยมักจะพลิกบอลได้เสมอนะครับซึ่งวันนี้เซอร์ดานชากิรี่ทำไม่ได้ดิโก้โจต้าก็ทำได้ไม่ดีนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าเกมตันนะครับปกติมาเน่เนี่ยหาที่ว่างได้ตลอดมีความเร็วลากจี้และมาเน่มันเป็นนักเตะที่มีความเร็วและคล่องตัวด้วยซึ่ง เป็นข้อดีมากๆปกตินักเตะที่มีความเร็วและคล่องตัวเนี่ยมันจะมีน้อยบางคนคือเร็วแล้วคือ speed อย่างเดียวแตะกระชากอย่างเดียวใช่ไหมพวกนี้พลิกบอลไม่ได้ก็จบแต่มาเน่คือพลิกได้ด้วยมีความเร็วด้วยกระชากได้ด้วยแถมหาพื้นที่ได้ดีด้วยนะครับมันเลยทำให้ระบบทุกอย่างมันโอเคนะครับพอครึ่งหลังโอเคซาร่าลงมามาเน่ลงมาเราจะสังเกตสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับคืออะไรรู้ไหมโอเคส่วนหนึ่งพอมิดทิลแลนด์ต้อง ดันเกมบุกขึ้นมาเพิ่มเติมด้วยนะครับ เพราะว่าเขาเสียประตูไปแล้วแต่สิ่งที่เราเห็นคือโมฮัมเหม็ดซาร่ามีพื้นที่ เวลาบอลจ่ายขึ้นมาจากกลางหรือจากหลังขึ้นไปโมฮัมเหม็ดซาร่ามีพื้นที่ว่างแล้วนะครับมีโอกาสได้พลิกเข้าไปบอลเข้าไปมากขึ้นได้ลากจี้ขึ้นไปมากขึ้นซึ่งครึ่งแรกสิ่งที่เราได้เห็นคือชากิรี่รับบอลปุ๊บนะครับหันมาเจอ2นะครับกระชากไปเจอแย่งบอลใช่ไหม โจต้าได้บอลปุ๊บเจอ